คุณกฤษดาอาจารย์เห็นพระปิดตาหลวงปู่แผ้วพัทลุงหรือยังครับ ยังครับ นะยังแต่ว่าหลวงปู่แผ้วพัทลุงเนี่ยตอนหลังมาแรงพอสมควรนะฮะถ้าทางใต้เพราะทางใต้ตอนนี้เหมือนกับ ผมว่าเหมือนกับมันน้อยเกินไปอะนะฮะ นะน้อยเกินไปในเรื่องของประชาสัมพันธ์ในเรื่องของเกจิแบบโอ้โหลดฮวบฮาบเลย ลดฮวบฮาบจนผมคิดว่ามันเหงาไปอะทางใต้เนี่ยเหงาไปมากเลย ผมจะพูดอย่างนี้ตลอดว่าผมเนี่ยอยู่ในวงการเนี่ยนะครับนะแล้วก็เขียนเรื่องวัตถุมงคลสร้างใหม่มานานในหนังสือพิมพ์รายวันเนี่ย ทางใต้เนี่ยไม่เคยเหงาแบบนี้มาก่อนฮะอันนี้พูดจริงๆนะ ไม่เคยเหงาแบบนี้มาก่อนเลยอันนี้อยู่ใน ลักษณะบรรยากาศที่เหงา แล้วพานให้วังเวงเอาด้วยนะฮะ นะมันเหงาเกินไปอะนะครับเพราะทางใต้ปกตินี่เม็ดเงินเนี่ยนะฮะ เม็ดเงินเนี่ยสะพัดมากเลยทางใต้เรื่องของวัตถุมงคลนะครับ นะวัตถุมงคลรุ่นไหนเปิดออกมาเนี่ยทางใต้กระหน่ำเลยนะครับ โดยเฉพาะหลวงปู่ทวดเนี่ยถ้าเปิดจองออกมาเนี่ยยอดจองโอ้โห นี่ทางใต้นี่เงียบจนนะเงียบจนวังเวงอ่ะ นะเงียบจนวังเวงผมเนี่ยมองว่าโอ้โหเมื่อไหร่จะทำให้บรรยากาศทางใต้กลับมาเหมือนเดิมฮะ นะพี่น้องทางใต้ถ้ามีโอกาสดูนะครับนะช่วยสร้างบรรยากาศให้กลับมาคึกคักเหมือนเดิมหน่อยนะครับ นะวันวังเวงเกินไปแล้วนะครับสำหรับทางภาคใต้นะครับ นะตอนนี้ ผมอยากให้บรรยากาศกลับมาเหมือนเดิมนะครับ นะหลวงปู่แพ้ว ก็มาขยับขยับหน่อยนะครับนะ ก็น่าสะสมนะครับ ลองดูนะครับของหลวงปู่แพ้ว คุณอภิสิทธิ์สวัสดีครับอาจารย์แก้วแก้วสวัสดีครับอาจารย์คุณบอยสวัสดีครับอาจารย์ FC จากสุราษฎร์รายงานตัวครับนี่นะพี่น้องชาวใต้ก็มีจากสุราษฎร์นะเนี่ยผมถึงบอกว่าผมอยากจะให้วัตถุมงคลทางใต้กลับมาคึกคักเหมือนเดิมเพราะว่าพี่น้องชาวใต้เนี่ยก็เล่นหาวัตถุมงคลเยอะนะครับ เยอะไม่น้อยล่ะนะเยอะทีเดียวแต่ตอนนี้เงียบไป นะจะไปคึกคักนะก่อนหน้านั้นไปคึกคักที่นครฮะ ไอ้ไข่ตอนนี้ไอ้ไข่ก็เงียบ นะไอ้ไข่ก็เงียบลงนะครับ เงียบลงไม่คึกคักเหมือนที่ผ่านมานะครับ นะมันบอกบรรยากาศได้เลยว่าบรรยากาศเนี่ย มันอึมครึมสำหรับวงการพระทางใต้นะ จะทำยังไงให้ปลุกกระแสวงการพระทางใต้กลับมาคึกคักเหมือนเดิมอันนี้ต้องช่วยกัน นะเซียนพระหลายๆท่านนักสร้างต้องช่วยกันคิดนะครับว่าจะทำยังไงให้ทางใต้กลับมาคึกคักเหมือนเดิมนะครับนะตรงนี้ ช่วยกันหน่อยสิครับ คุณเล็กอยากให้เล่าเรื่องหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองพระดีราคาเบาน่าใช้มากๆนะหลวงพ่อเชิญผมก็เคยทำคลิปวิดีโอนะ วัดโคกทองเนี่ยนะก็ลองดูนะครับนะใน YouTube ก็เคยลงไว้ นะคุณภาวัฒน์สวัสดีครับอาจารย์คุณอภิสิทธิ์อาจารย์ครับหลวงพ่อเจริญอุดรธานีเป็นยังไงบ้างครับหลวงพ่อเจริญท่านเก่งนะ หลวงพ่อเจริญเนี่ยเก่งนะอุดรธานีนะก่อนหน้านั้นเคยมีหนุมานออกนะฮะมีหนุมานออกแต่ว่าวัตถุมงคลของท่านเนี่ย มีอยู่แล้วนะหลากหลายอย่างพอสมควรทีเดียวหลวงพ่อเจริญเป็นพระที่ นะที่เก่ง นะเก่งฮะคุณวิโรจน์ รับเช่าวัตถุมงคลกับวัดถือว่าทำบุญไหมครับเพราะเราได้วัตถุมงคล ได้บุญอยู่แล้วฮะ นะได้บุญอยู่แล้วนะครับ นะเรื่องการเช่าวัตถุมงคล การบูชาวัตถุมงคลนะติดต่อทางศูนย์พระก็ได้เงินได้บุญเหมือนกันฮะเพราะว่าศูนย์พระนี่ก็เป็นตัวแทนของวัดวารามต่างๆอยู่แล้วนะครับ นะบาง คนตั้งแง่หน่อย บอกว่าไม่อยากจะบูชากับศูนย์พระหรอก เพราะว่า นะศูนย์พระเนี่ยนะได้ประโยชน์ได้กำไรนะวัดไม่ได้ไอ้นั่นท่านเข้าใจผิดนะ ท่านเข้าใจผิดนะ เพราะวัดต่างๆเนี่ยในถิ่นทุรกันดารนะครับมันมีวัดเยอะแยะมากมายแล้วเกจิเก่งๆอยู่ ในจังหวัดแต่ปรากฏว่าสร้างพระ นะสร้างพระออกมาแล้วจำหน่ายไม่ได้ เพราะว่า รู้แต่ไม่รู้จะไปเช่าที่ไหนจะไปวัดนะคนก็ทำงานติด นะติดงานติดการ แต่ถ้ามีศูนย์พระให้ช่วยจำหน่ายเนี่ย ก็จะทำให้ เงินเนี่ยนะรายได้ที่ได้เอาไปให้วัดได้แต่เขาตัดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนั้นคนเปิดจองเนี่ยเขาก็ต้องเอาพระมาแล้วเขาก็มาได้เปอร์เซ็นต์แล้วก็เขาจะมาจัดการเรื่องการจัดส่งให้ นะสะดวกมากขึ้นฉะนั้นได้บุญเหมือนกันครับไม่ใช่ไม่ได้บูชากับศูนย์พระก็ได้บุญบูชากับทางวัดก็ได้บุญถ้ามีโอกาสเราจะไปทางวัดบูชากับทางวัดเลย ก็ได้นะครับแต่ว่าการเดินทางบางทีไม่ค่อยสะดวกนะฮะหลายท่านเนี่ยท่านรู้ไหมสมัยเมื่อก่อนเนี่ย นะ บางวัดเนี่ยเขามีการเปิดจำหน่ายที่ศูนย์พระเนี่ยยอดทะลุเลยนะครับยอดทะลุเลยนะเพราะว่าศูนย์พระต่างๆมันสะดวกในการที่จะสั่งจองบูชานะครับเพราะคนที่จะไปสั่งจองบูชาจะไปที่วัดเนี่ยมันลำบากฮะ ลำบากเขาถึงตั้งตัวแทนออกมานะครับให้มาเปิดจองให้มารับจอง ให้มาบูชาฉะนั้นเนี่ย ท่านอย่าไปตั้งแง่เลยครับกับศูนย์พระก็บูชาได้ได้บุญเหมือนกันฮะได้บุญเหมือนกันเขาต้องเอาเงินไปถวายวัดเพื่อจะเอาพระมาให้ท่านอยู่แล้ว คุณ นะคุณบอยนะคุณแก้วแก้ว นะคุณอภิสิทธิ์นะคุณบอยจากสุราษฎร์คุณเล็ก นะคุณภาวัฒน์นะสวัสดีครับอาจารย์คุณอภิสิทธิ์ นะคุณวิโรจน์เรานะคุณวิบูลย์สวัสดีครับคุณแจ็คสวัสดีรอบเย็นครับอาจารย์ขอประวัติหลวงพ่อโฉมวัดตำหนักหน่อยครับ นะเดี๋ยวผมลงไว้นะลงไว้แล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเพราะว่า หลวงพ่อโฉมวัดตำหนักเนี่ยเรายังไม่มีวัตถุมงคลที่จะมาพูดคุยนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ผมพูดคุยเอาที่เราสามารถจะนะแฟนรายการเนี่ยสามารถที่จะจับจองเป็นเจ้าของได้ด้วยนะครับนะเวลาคุยไปแล้วเนี่ยเหมือนพระในฝันเนี่ยนะจะไปเอาที่ไหนก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้มัน ก็ลำบากนี่เขาบอกว่าแฟนรายการบอกถ้าพระอย่างนี้จะเอามาคุยทำไมอะไรแบบนี้นะ <laughs> ผมก็เลยนะถ้ามีวัตถุมงคลมีอะไรออกหรือมีความเคลื่อนไหวอะไรผมจะมาพูดคุยในรายการนะครับ นะคุณภาวัฒน์แชร์ครับ นะสภาพชนสวัสดีครับ คุณ นะชูฤทธิ์สวัสดีครับคุณเรืองวุฒิสวัสดีครับอาจารย์คุณสุรศักดิ์ผมอ่านชื่อใครผิดขออภัยนะครับคุณอ้วนหาดใหญ่สวัสดีครับคุณสำรวยอาจารย์ครับมีดหมอที่ถือเปิดราคาแพงหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ของผมอ่ะ นะถ้า ของผมนะนี่ผมบอกตรงๆนะ ถ้ามีดเล่มนี้ของผมเนี่ย ต้องมีหลายหมื่น นะมีหลายหมื่น นะเพราะเล่มนี้เนี่ยอักขระยันเนี่ยเขาลงแบบโอ้โห นะนี่นะหลายคนยังไม่เห็นเดี๋ยวเขาบอกว่าเอ๊ะเอามาพูดเนี่ยแล้วเขาไปถามเนี่ยเขารู้กันได้ยังไงมีดอะไรนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวผมให้ดู นะมีด เนี่ยครับ นะอักขระยันใครเป็นคนเขียนเดี๋ยวผมมาเฉลยที่หลังมีดเป็นของใครเดี๋ยวผมมาเฉลยที่หลังแต่ไม่ใช่ของผมถ้าเป็นของผมนี่นะแม่ผมจะดีใจมากเลยนะมีดเล่มนี้เพราะว่า เขา นะเขา ทำได้ดีมากอ่ะ ทำได้ดีมากนะมีทั้งความแหลม มีทั้งความคม มีทั้งความหนักแน่น มีครบเลย มีครบเลย นี่ถือว่าเป็นอาวุธที่ทะลุทะลวง มีทั้งความคมมีทั้งความแหลมมีสันที่หนา นะมีความหนักแน่น อักขระยันเต็มทั้งใบมีดแล้วก็ด้าม แม่สุดยอดมากนะด้ามนี้ถ้าอยู่ที่ผมเนี่ยถ้าใครจะเอาจากผม ต้องเป็นแสน <laughs> ต้องเป็นแสนอันนี้จริงๆนะที่ผมไม่ได้พูดเล่น นะผมไม่ได้พูดเล่นนะเพราะว่าถ้าดูจากอักขระยันต์แล้วเนี่ยแหมโอ้โห นะนี่ แค่ถือก็นะแค่ถือก็ว้าวแล้วอะนะนี่ฮะสวยฮะสวยไหม นะสวยไหม นะท่านหลายท่านเห็นแล้วอยากได้ที่ท่า นะผมบอกแล้วแฟนรายการผมอะเอาอะไรมาโชว์ไม่ได้หรอกนะพอเอามาโชว์แล้วอยากได้แล้วไม่ได้นี่มันอารมณ์ขึ้นนะ อารมณ์ขึ้นจริงๆนะหลายคนเนี่ยพอมาพูดแล้วอยากจะได้ ไม่ได้มันโกรธอะอารมณ์มันขึ้นแต่เผอิญว่าเรารู้จักกันมานานนะท่านเลยไม่โกรธผมไม่งั้นท่านโกรธผมแน่เลย <laughs> เดี๋ยวเอามาโชว์เนี่ย เดี๋ยว คุณ นะคุณวิบูลย์คุณแจ็ค นะคุณภาวัฒน์ คุณอภิสิทธิ์ภาษาอีสานคึกคักมากครับอาจารย์ช่วงนี้ นะสายอีสาน นี่ผมจะบอกให้เขาซึมๆนะฮะนะคือบางทีเนี่ยเราไม่รู้นะ เราไม่รู้ว่าตรงนี้คึกคักไหมนะตรงนั้นคึกคักไหมเพราะอะไรเราถึงไม่รู้ เพราะว่าไม่มีสื่อที่จะสื่อออกไปแต่คนในกลุ่มเนี่ยเขาจะรู้ นะคนในกลุ่มเนี่ยเขาจะรู้ฮะ ว่าตรงไหนคึกคักบ้างอะไรบ้างนะเดี๋ยวนะ อีกไม่นานเกจิอีสานเนี่ยคึกคักแน่ นะคึกคักแน่เพราะว่าถ้าจะให้ดูตอนนี้นะครับให้ผมดูลาดเราก่อนเนี่ยตอนเนี้ย น้ำหนักมันมาอยู่ที่ภาคตะวันออกความคึกคักนะฮะแต่ในอนาคตความคึกคักจะกลับไปที่อีสานฮะ โดยเฉพาะอีสานใต้นะเดี๋ยวความคึกคักจะกลับไปที่นั่นเดี๋ยวมาดูกันฮะนะคือความคึกคักเนี่ย จะเริ่มกระจาย นะ จาก ตะวันออกไปอีสานใต้นะมาภาคกลางไป ภาคใต้ นะแต่ภาคเหนือเนี่ย เบาบางฮะ ภาคเหนือเนี่ยเบาบางเดี๋ยวก็ต้องดูฮะว่าภาคเหนือเนี่ย นะจะมาได้แค่ไหนอย่างไรแต่แปลกฮะจริงๆภาคเหนือเนี่ย เป็นอะไรที่ลำบาก พอสมควรอยู่แล้วนะพระใหม่เนี่ย นะทางภาคเหนือเนี่ย จะไม่ค่อยได้หวือหวาเหมือนภาคกลาง นะภาคอีสานใต้นะภาคอีสานแบบเนี้ย นะหรือไม่ก็ภาคตะวันออกนะทางเหนือเนี่ย ไม่ค่อยคึกคักเท่าที่ควรตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว นั้นเนี่ย เราอาจจะต้องหาความคึกคักกันก่อนนะ <laughs> ว่าเมื่อไหร่ภาคเหนือจะมาคึกคักกับเขาบ้างนะฮะ ทางใต้เกจิดังๆไม่ค่อยมีแล้ว นะ จริงๆยังมีอยู่เยอะนะ ยังมีอยู่เยอะแต่การสร้างการทำประชาสัมพันธ์เนี่ย ยังน้อยฮะน้อยลงแต่ผมคิดว่าเก่งๆเนี่ยมีเยอะนะทางภาคใต้อ่ะยังมีฮะยังมี หลวงปู่บัว ระยะยาวดีไหมครับหลวงปู่บัว นะหลวงปู่บัว ระยะสั้นก็ดีระยะยาวก็ดี ตอนนี้เนี่ยผมว่าหลวงปู่บัวเนี่ยคล้ายๆนะคล้ายๆกับหลวงปู่บุตรดา นะคือครั้งหนึ่งเนี่ยหลวงปู่บุตรดาก็เงียบไป นะคือไม่เงียบมากอะแผ่วไปแล้วก็ขึ้นมาตอนนี้ขึ้นมาผมว่าหลวงปู่บัวเนี่ยมีโอกาสขึ้นมาได้ นะมีโอกาสขึ้นมาได้เพราะหลวงปู่บัวเนี่ยคนรู้จักเยอะมากแต่ทีนี้ว่าเรื่องวัตถุมงคลเรื่องการทำประชาสัมพันธ์เรื่องอะไรเนี่ยท่านแผ่วลง นะรุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่ได้มีเข้ามาเสริมกันมากนักแผ่วลงเลยทำให้หลวงปู่บัวเนี่ย นะดูเงียบๆไปแต่ในความเงียบนั้นของหลวงปู่บัวก็ยังมีการซื้อขายกันอยู่ในกลุ่มนะครับนะหลวงปู่บัวนะถ้าจะกลับมาคึกคักเนี่ยนะครับผมว่าไม่ยาก หลวงปู่บัวไม่ยากครับนะแต่ต้องมีโอกาส จังหวะอำนวยผมว่าหลวงปู่บัวน่าจะขึ้นมาได้อีกนะครับ คุณอนันต์หาดใหญ่สวัสดีครับคุณธวัชชัยสวัสดีครับอาจารย์ FC ครับขอบคุณนะคุณจรูนสวัสดีครับพี่คุณพลัสติดโควิดผมเลยไม่ได้ไปกราบไหว้หลวงปู่หุนวัดบางพึ่งหลวงปู่ท่านมรณภาพเสียก่อนฮะ ติดโควิดนะติดปัญหาใช่ไหมโควิดระบาดไม่ใช่คุณติดนะติดปัญหาเรื่องโควิดระบาดนี่ไปนะไปยากแต่จริงๆเนี่ยหลวงปู่หุนเองอ่ะ ท่านก็อายุมากแล้วนะ อายุมากแล้วนะครับอายุขนาดนี้เนี่ยผมว่าท่านแข็งแรงขนาดนี้ผมว่า ก็ยอดแล้วนะครับอายุท่านมาก นั้นเนี่ยพอถึงวันก็ นะท่านก็จากไปนะครับเพราะว่าอายุท่านมาก แต่ว่าท่านก็ไม่ได้เป็นอะไรแบบหนักหนาสาหัสนะไม่ใช่ว่าต้องไปนอนโรงพยาบาลไปอะไรแบบ เที่ยวไปเที่ยวมาอะไรแบบนี้ไม่ใช่ฮะท่านละสังขารท่านก็ไปของท่านเลยนะครับนาประมาณนั้นนะ